สวัสดีค่ะเหรียญโปรยทาน Sirikhwan นะคะ วันนี้เราจะมาทำดอกสิริขวัญกันอีกครั้งนะคะ เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปนั้นกล้องไม่ค่อยโฟกัส อาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่ คลิปนี้เป็นคลิปแก้ตัวนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีริบบิ้นเบอร์สองความยาว แปดสิบ เซนจำนวนสี่เส้น ริบบิ้นกากเพชรเบอร์สองใช้ความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนค่ะ แต่เดี๋ยวเอาไว้ตัดตอนที่เราสอดกลีบนะคะ กรรไกร กาว ดอกไม้เรซิน เริ่มต้นนะคะ พับริบบิ้นให้เริ่มกันประมาณ สองจุดห้า เซนค่ะ เริ่มทำฐานสี่นะคะ เราจะเอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ ให้ไปริบบิ้นด้านยาวอยู่ข้างบนนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่คล้องเส้นที่สามสอดใต้เส้นที่หนึ่ง ได้ฐานสี่แบบนี้นะคะ ต่อไปฐานแปด พับ ทับกัน เฉียงทับกันแบบนี้นะคะ ทวนเข็มนาฬิกา เส้นสุดท้าย สอด ได้ฐานแปดแบบนี้ ต่อไปเราจะเริ่มทำลูกส้มนะคะ เอาริบบิ้นมาทับกันสี่เส้น พอได้สี่เส้น เราจะเอาเส้นขวาสุดนะคะ ทิ้งเส้นขวาสุดลง เราเอาอีกเส้นขึ้นมาทับแทน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเหลือสี่เส้นสุดท้าย เหลือสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ ทิ้งเส้นขวาสุด เส้นต่อมาสอดใต้หนึ่งเส้น เส้นต่อมาสอดใต้สองเส้น เส้นสุดท้ายสอดใต้สามเส้น จัดทรงให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ พาดข้ามไปสามเส้น พาดข้ามไปสามเส้นแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนครบทุกเส้น เหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นแรกลอดหนึ่งเส้น เส้นที่สองลอดสองเส้น เส้นที่สามลอดสามเส้น จัดทรงให้กระชับค่ะ พลิกด้าน สอดเก็บริบบิ้นนะคะ ทุกเส้นลอดใต้สามเส้น จัดทรงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะใช้ริบบิ้นกากเพชรนะคะ มาสอด ด้านนี้คือด้านกากเพชรนะคะ ให้คว่ำลงแบบนี้ เราจะสอดเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ ลอดตามแนวไปเลยสามเส้น สอดเข้าไปลึกๆได้เลยนะคะ มันจะได้ไม่หลุด แบบนี้ จับปลายให้เท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเลย ตัดให้เท่ากันนะคะ ตอนสอดจะได้สอดง่าย ทำแบบนี้ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ ได้แบบนี้ เริ่มกันที่เส้นแรกนะคะ ตะแคงแบบนี้ เหลือช่องไว้เพื่อสอดกลีบสุดท้ายตรงนี้นิดนึงนะคะ ม้วน แบบนี้ ริบบิ้นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นกลับมา สอดใต้ช่องนี้นะคะ สอดลอดหนึ่งเส้น ตรงนี้เราจะใช้นิ้วโป้งกดลงไป จะได้สอดง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ สอดลอดหนึ่งเส้นได้แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางหนีบไปแบบนี้ แล้วก็ดึง ดึงให้กลีบมันเข้าไปซ้อนกันอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ดึงให้เป็นกรวยแหลมเลย ต่อไป พับริบบิ้นขึ้นมาข้างบนแบบนี้ แล้วก็หักข้อมือกลับมา สอดใต้ช่องนี้นะคะ สอดลอดสามเส้น แบบนี้นะคะ ดึงให้เป็นกรวย ไม่ต้องแน่นมากนะคะ แบบนี้ ต่อไปเส้นที่สองให้ทำทวนเข็มนาฬิกานะคะ จะได้สอดง่าย เหมือนเดิม ม้วนริบบิ้นไปข้างหลัง จับริบบิ้นข้างบน ม้วนกลับมาสอดใต้หนึ่งเส้น ใช้นิ้วโป้งกดไว้ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางหนีบไว้แบบนี้ ข้างนี้ก็ดึง ดึงให้กลีบมันเข้าไปซ้อนกันอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ต่อไปพับริบบิ้นข้างบน หักข้อมือกลับมา สอดใต้ช่องนี้ ลอดสามเส้น กลีบนี้เราจะจัดให้มันลงไปในช่องตรงกลางแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้แล้วก็ดึง ทำให้กลีบเท่ากัน แบบนี้นะคะ ครบแปดเส้นได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มาจัดดึงกลีบให้เท่ากัน ต่อไปนะคะ เราจะทำกลีบชั้นสุดท้าย ตะแคงข้างเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วน ให้ริบบิ้นเป็นกรวยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอดตรงช่องนี้ สอดลอดหนึ่งเส้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ประคองไว้แล้วก็ดึง ให้เป็นกรวยแหลมแบบนี้เลยค่ะ เส้นได้แบบนี้นะคะ สุดท้ายเราจะมาเก็บริบบิ้นกัน สอดริบบิ้น กลับหลังไปแบบนี้นะคะ ทำให้ครบแปดเส้นเลยค่ะ เส้นไหนที่ยาวเกินไปใช้กรรไกรตัดออกนะคะ ครบแปดเส้นได้แบบนี้นะคะ ใช้เรซินติดตรงกลาง เพิ่มความน่ารัก เสร็จแล้วค่ะ